เบอร์ 5 กับเบอร์
สวัสดีครับ
10 เนี่ยเบอร์ 5 นักแข่งคนนี้เนี่ยเคยวิ่งในสนามบอลเนวิล
ตอนนี้ คุณอยู่กับพวกเรา allMixedUp Room วันนี้อาจจะแปลกตานิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เรามา
มาแล้ว สนามทะเลที่เป็นแบบ ทะเลสาบเกลือ
อยู่กับนี่ครับ
ตัวนี้เขาวิ่งมาแล้วแต่อีกคนนึงเนี่ยเบอร์
ที่งาน
10 เนี่ย
Dax
วิ่งราวสร้อยที่แพร่งาสา นะครับนะฮะ จะมีการยื่นขา
Me Out Carnival
คือมืออาชีพครับ
เป็นงาน
เขาเนี่ยอายุน้อย100 กิโลความเร็วของเบาหวานมาครบเลยแต่ตัวซ้ายเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าแก๊ง
เหมือนกับว่ามา โชว์รถ ของ
เสือน้อย
Honda Dax ครับ ซึ่ง
เสือที่ไม่กินสัตว์ใหญ่แต่กินใบไม้ที่มีมนแล้วพายช้างด้วยความรัก
ที่เรามากันนี้เพราะว่า เราได้ จองรถรุ่นนี้ไว้แต่ยังไม่ได้รับรถนะก็เลย
โยขวานี่ก็อยู่
มาเที่ยวงานก่อนเผื่อจะได้มาลองขี่ลองซ้อนกันดู
ตอนนี้พี่สุกี้กำลังพูดคุยกันอยู่
เดี๋ยวในงานมีอะไรเดี๋ยว
โดยที่เราจะคัดเลือกผู้เข้ารอบ
วันนี้ เดี๋ยวไปดูกันต่อ ครับผม
สองลงจาก
อันนี้คือรถ
เครื่องมาก็ลุยเลย
Honda Dax แบบ
ใช่
เดิมๆ
เรียกว่ามาด้วยไม่ได้นัดหมายจริง
ก็คือสีนี้คือสีที่เราจองเอาไว้
ปีนะครับที่ซีคาร์นิวัลพี่เกี่ยว
นี่มาดู
ครับผม
บอกว่ามีอะไรแข่งปุ๊บแจ็คบอกว่า
เดิมๆ
มา
ไอต้องมา
ไอต้องมา Don't worry be happy
ของคันนี้จะเห็นว่า
นะครับเจอพี่กี้ยกมือทักทายกันครับ
ยาง
Where you come from
เป็นคนละลายกันอันนี้เป็น V-Rubber
นะฮะพูดภาษาไทยได้ครับพูดภาษาไทยได้ฮะแซวกันเล่นนะฮะเหมือนเดิม
นี้น่าจะเป็น ของ ดันลอปหรือเปล่า
นะฮะอ้าวทีมแฟตบอยดีไซน์
ใช่ไหม อ๋อ IRC อันนี้เป็น IRC
ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวมาที่หน้าแทร็กเลย
มาหน้าแทร็กเลยดีกว่าครับ
เรามาคนน้อยพอ
เดิมๆครับ
โอ้ยออกหาทีมกันก่อนมองไม่พอแล้วจะพาไปลงเลด้วยใช่เร็วๆนี้นะฮะกิจกรรมนี้นะฮะ
แล้วก็นี่ครับ เป็นสนาม น่าจะเป็นสนามทดสอบรถนะ
ก็จะมีสิ่งที่กำลังเชื่อมโยงความสนุกนะฮะ
เดี๋ยวไปดูกันว่านี่แล้วก็รถ
เอาละครับโอ้โหเสื้อกั๊กพี่กี้ตอนนี้ดูแน่นนะฮะ
เราเริ่มทยอยเข้ามา นี่เป็นสนามทดสอบรถ
ดูรู้สึกว่า กล้ามครับกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อนะครับผม
นี่แล้วก็เป็นกลุ่มคาขับ ที่เขา
อนาโตมี่นี่ออกมาเลยนะฮะแล้ววิวสปินมาด้วยนะฮะ
มาจอดอยู่เสียงอาจจะดังนิดนึงนะตอนนี้
โอ้โห กดนะฮะมาด้วยนะฮะเอา ขับขี่ปลอดภัยนะครับ recheck
ผม เมื่อกี้ มีเสียงนกเลเวนมากระซิบข้างหูครับโจ้
ครับ
ไทยฮอนด้ามีของรางวัลให้กับผู้ชนะสำหรับการแข่งขันรอบนี้
ว้าว
บัตรกำนันเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่ใช่บัตรกำนันจากเซ็นทรัลครับ
เซ็นทรัล
1,500 บาทครับสำหรับ
เห็นคันนี้ไหม
เอาแล้วครับบัตร
ผู้ชนะครับผม
เห็นไหมคันเตี้ย
1,500 บาทจากเซ็นทรัลมอบนะครับเอาเชิญน้องๆนะครับเชิญนะฮะ
เขาโหลดมา อันนี้
มาเตรียมตัวครับ10
50 ซีซี
คนโอน้อยออกครับ ชุบปีชุบปีชุบอย่างนี้นะฮะจะเป็นลักษณะนี้ชุบปีชุบปีชุบ
เป็นรถ เดิมๆ
นับ
มาเลยครับขอเชิญเลยครับ
1 2 3แล้วออก
10 คนครับ 10 ท่านครับ
10 คนครับ ตั้งเท่ากับ1 2 3ชุบปีชุบปีชุบขาวดำแล้วแต่ดู
กับคิลเลอร์
ขอบคุณครับ
ครับอยู่ในเสียงยางมังกี้ครับ ยางมังกี้เดิมๆ ของโยชิมุระ มีเสื้อมาด้วยนะโยชิมุระ
มีนัยยะในตัวเองมากเลยนะ หรือยังไง มาแล้วมาแล้วโอ้โห ได้ดูลักษณะเกียร์ขาตั้งเข้าเขาเร็วนะเนี่ย นะเกียร์สองอย่างเดียวแค่นั้นตลอดเวลา โอเค
เตอร์
ได้ที่แล้ว
ตัวคัตเตอร์กับตัวลิมิเต็ดเข้ามา เป็น GT ครับ สวยครับ คนละสีคนละสีเลย
ถ่ายภาพครับก่อนออกครับผม
ก็เป็น ของมังกี้ครับ
ไม่ได้เปิดนะอ่ะน้องโอเคต้องมองซ้ายขวาเลยครับ โอเคผู้บริหารเชิญครับ ได้ครับโอเคครับ
โชค SSR
โอเคบันทึก
วเลย มือขวาวางหมวกกันน็อกเข้าเกียร์เรียบร้อยนะไปโจ้
โอเคครับ พร้อม ตอนนี้ผู้บริหารจากบริษัทไทยฮอนด้าพร้อมแล้ว และตอนนี้คือสิ่งที่คนรอคอย Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble.
Final round.
Gentlemen, start your engine. 3 2 1 let's go.
ไป5 รอบครับไป
ไป หมาออกมาลูกนะ เออป้าเป็นห่วงนะ เออเออเออเอานะลูกนะเหนื่อยจริงๆเลย เออเออเอาแล้วครับ ผู้ใหญ่เตาครับ ผู้ใหญ่เตาขึ้นไปแล้วโอ้ย
เออเฮ้ยโอ้โห
แฟตบอลดีไซน์แอนด์มูนไอช็อป BK ขึ้นไปครับ ตามมาด้วยพี่เลครับ แล้วก็ตามมาด้วยวิลสปินครับ เอาละครับ ดูเขาพับในครับ คนในอย่าออก คนนอกอย่าเข้าดูขาเขา
เฮ้ยเขาซ้อมมาดีว่ะ
โอ้โห นะครับ
โอ้
เรียกเขาว่าเบาหวิวนะครับ พี่เลเปิดคันเร่งนะครับ พี่เลหา track พิเศษนะครับ แล้วก็ Fat Boy Design and Moon Eye Shop BKK
แชมเปี้ยน
We are the champion, my best friend. We มาเลยครับ คุณมาครับ จอดรถแล้วขึ้นรถโรงพยาบาลก่อนดีกว่าครับเบาหวานคุณขึ้นมากแล้วนะ
โอเค ขอเชิญนักแข่งทั้ง
โอเคครับ และรางวัลที่หนึ่งนะครับ ได้แก่ Fat Boy Design and Moon Eye Shop BKK My name is Mark นะครับ 1,500 บาทนะครับ จะส่งมอบผม 30% ทุกรางวัลนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับมาร์คครับผม นะฮะ ดีมากครับ ลูกขนุนนะครับ เบาหวานกับความดันทำให้ความมัน
ครับ แล้วก็ตอนนี้จะ5 โมงแล้ว เราก็น่าจะกลับบ้านกันแล้ว ตอนนี้เสียงก็เริ่มดังนะ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า ก็มาดูงานแล้วเห็นรถหลาย ๆ คัน แล้วก็เดี๋ยวรอเราได้รถก่อน เดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปนี้เราก็น่าจะลากันไปเท่านี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปรอวันที่เราได้รถ แล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีครับ
ถ้วยรางวัลใหญ่ของงานนี้นะ